บันไดตรงนี้ครับ ขึ้นมาเลยเนี่ย อู้สึนามิมา แล้วก็มีวันนี้ นี่ นี่ต้องซื้อปะ เอาไม่ต้องซื้อ เราได้เลย ต้องรอดชีวิตกี่ครั้งถึงจะได้มา วิ่งเร็ว15กระโดด30เป็นว้า อะไรวะเนี่ย ตายเลยทุกคน ไม่น่าลงมาเลย เล่นออบบี้ก็ได้ ปึ๊บ จึ๊บจึ๊บ ว้า ตายแล้ว นี่นะก็โอ้โหสภาพคือ ไม่น่าลงไปฮะ เราเนี่ยไม่น่าลงไป ไป ไป ไปแล้วครับทุกคน แมปปราสาทนะทุกคนว่ะ เอื้อ มาทุกคนมาเลย อุ้ยอุ้ย เราควรอยู่ตรงที่ปลอดภัยที่สุด นี่ตรงนี้อาจจะปลอดภัยก็ได้ทุกคนใครจะไปรู้ล่ะ ต้องใช้สปริงนี้นะกระโดดได้ มันกระโดดสูงอ่ะนี่กระโดดสูงจริง อุ้ย อะไรวะเนี่ย สึนามิภัยพิบัติระดับรุนแรงอะ มีคนท้านี่โอ้โหลงไปเลย จริง เราไม่เอาดีกว่า หวังว่าปราสาทเราจะไม่ปลิวนะทุกคน น่าจะรอดแล้วปะอุ้ยอุ้ยอุ้ย เฮ้ยหายไปแล้ว แต่คนที่อยู่บนนั้นก็ไม่น่าจะรอดแล้วเนี่ย เย่รอดแล้ว เย่ เรารอด มาดูตรงนี้ก็ได้นะนี่ตรงนี้ ตารางจัดอันดับนี่ เรารอดมาแล้ว45ครั้งก็สามารถ แลกร่มชูชีพได้ใช่ไหม ไปลุย ไอ้ร่มชูชีพเนี่ยก็จะเป็นแบบเวลาเราตกจากที่สูงแล้วก็ที่สูงดิ ที่สูงเวลาเราตกจากที่สูงก็ เราก็จะใช้นี่ได้เนี่ยมันก็จะ slow motion ให้เรา โอเคนะไป ชะลอการตกอะพูดง่ายๆ ลุย มาแล้วทุกคนโอ้โหอะไรวะเนี่ย แวบอีกทีนี่ไม่น่ารอดนะทุกคน บอกแล้ว เป็นคนท้า คนท้าหัวกระจุย ไบร์ทเอ้ย <laughs> ไบร์ทนี่มันแบบโคตรซน ไม่ซนแล้วก็ได้ อันนี้จะเป็นซนรอบสุดท้ายแล้ว วันนี้โคตรซนเลยว่ะ โคตรซนไบร์ท ไป โอเค ไปด่านต่อไป อันนี้เป็นออบบี้ที่สนุกสนุก จะสนุกจริงหรือเปล่ามาดูกัน โอเค ไป ขึ้นอาคารนี้เลย ใครที่ได้มาก่อนก็อาจจะเซียนๆ เราก็ไม่ค่อยเซียนเพราะไม่ได้เล่นมานานมาก ลุย เอาจะปึ๊บปึ๊บ โอ้โห ขึ้นอย่างไว จึ๊บ โอ้ย โอ้โหย ขึ้น ไอ้ไบร์ทขึ้น อุ้ยอุ้ย โอ้โหย ตายแล้วเว้ย โอเคฮะ นี่ก็คือสภาพนะ รอด ตึกมันก็ยังดูทรงดีเหมือนกันนะ ไปไปไป ขอให้ทุกคนขอดูยอดวิวเยอะๆนะครับ ยอดวิวเยอะๆมันจะเป็นกำลังใจให้ผมเยอะๆเลย ไป ลุย บ้านหลังต่อไป มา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  จึ๊บ บ้านผู้ดี บ้านผู้ดี ว้าง จะตกทำไม จึ๊บ ไปเลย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  เชื่อป่ะว่าผมไม่น่าลง มินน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 ิน อุ้ย ขึ้นมาได้ไง เพื่อนขอบคุณมาก ขอบคุณมาก เดี๋ยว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  เราจะกระโดดมาก็ได้ ว้าว โอเค ลงมา รอด สู้ รอดแล้ว มาดูด่านต่อไปกัน ได้แล้วเนี่ย โอ้ นี่ก็ลงมา เป็นฟาร์มนะทุกคน อู้ มาดูดิ ในนี้มันมีอะไรให้เราแบบสนุกสนานมั่ง ในนี้ไม่ทำให้เราสนุกสนานเปล่า โอเคโอเคโอเคไม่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 อุ้ยอุ้ย อ๋อเดี๋ยวก็ตายแล้ว อู้อีอา ตายแล้วพี่ นี่ไงมันเอาอย่างนี้แล้ว ขึ้นมาจากทางไหนอะอู้นี่ไง มาอีกปะ โอเค น่าจะรอดแล้วมั้งเนี่ย เย่รอดแล้ว แค่นี้เนาะไม่มีแล้วเนาะ โอเค ใครจะตาย วิว รอดแล้ว อูอีอา ไปลุย Forest โหนี่มันป่านี่หว่า เราต้องเอาต้นไม้ที่ ไม่ค่อยมีคน ดูกันเขาไปอออยู่บนต้นนั้น ไปลุยฮะ อันนี้ครึ่งแรกไม่มีอะไรครึ่งที่สองเดทแน่นอน ลงมาตอนนี้ก็คือ เรียบร้อย หายแล้วเพื่อนข้างหน้าอุ้ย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  กลัวกลัวเนี่ยอันนี้ต้อง เกี่ยวเรื่องดวงไหมเนี่ย แต่ต้นไม้มันเท่ากันหมดเลยนะทุกคน ใช่ไหม ไอ้ไบร์ทอย่าลงไป มาเอาอีกไหม เนี่ยไอ้ต้นไม้นั้นคนมันเยอะแล้วมันก็เบียดกัน มันก็จะ ต้องมีคนแบบลงไปไง แต่ถ้าอยู่คนเดียวคือปลอดภัยสุด ดีมาก very good เลยอย่างเงี้ย ลุยลุยลุยเอ้ยทะเลทราย น่าจะดีนะทุกคน ทะเลทราย เราต้องขึ้นตรงไหนโอ้ตกอีกแล้ว ไม่เป็นไรเรามีอันนี้ เปิบเปิบ วิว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  ยืนตรงไหนดี ยืนตรงไหนดี เออไม่เอาไม่เอาไม่เอา กระโดดไปมีหวัง แน่นอน โจย มาดิสึนามิอ่ะ ขอดูหน่อยว่า โอ้ มาเป็นคลื่นเลย มาต่อๆ กันเลยฮะ คลื่นแรกผ่านไป คลื่นที่สองมาแล้ว คลื่นที่สามกำลังมาฮะ ใครหล่น ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน เฮ้ย คลื่นที่สาม คลื่นสี่นะมั้ง ไม่รู้ <laughs> เอาไปดิ คลื่นที่สี่ โอ้โหย ใครอยู่ตรงนั้นน่าจะไม่รอดนะ ตรงนั้นน่ะ เออ ผมบอกแล้วผมไม่น่าไปลอง ลองของนี่ ไบร์ทลองของ หัวกระจุยแล้วคราวนี้ ไป เว้ย โอ้ย มาคราวนี้เราจะเล่นดีๆ แล้ว ไม่ใช่คราวนี้ ผ่านไป <laughs> หลายนาทีเหมือนกัน โอ้ ปราสาททราย ด่านเดิมปะ อุ้ย เปล่า เฮ้ย ขึ้นไปสิ เออ เอาไปทางนี้ก็ได้ เอา คนมันเยอะดิ อุ้ย บันไดร่วงเลยอะ <laughs> อะไรเนี่ย บันไดร่วงเลยเหรอ เห็นไหมครับ ต้องแบบใช้ความสามัคคีนะ ถ้าไม่ใช้นี่ บันไดจะร่วงนะ บันไดมันสร้างมาไม่ดีฮะ บันไดจะร่วงฮะ อุ้ย นี่ไง ร่วงหมดเลย เอ้ย ตรงนี้ อย่าไปซนเลยไบร์ท อย่าไปซน <laughs> โอ้ย คลื่นซัดแรงเหมือนกันนะเนี่ย อย่าลองของไบร์ท อย่า โอเค ใกล้จบแล้ว คลื่นซัดหมดแล้ว สึนามินับ 10 ตา เราเคยรอดสักตาไหม ก็ตานี่แหละ สู้ เย้ รอดแล้ว ก็สำหรับคลิปนี้ ใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย